สูอย่าปากดังนะสูเล็กน้อย
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ให้ที่เปิดคลิปนี่
มื้อนี้มาแกะกล่องของฝากจาก FC ฝั่งไทยวะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
บ่เนาะ
FC ฝั่งไทย
แกะให้เอื้อยเนาะ
เป็นฝากอิหยังนะมานี่
ฝากตั้งแต่วันจันทร์
ฝากตั้งแต่วันจันทร์
อันบักใหญ่มันพี่น้องเอ้ย
ใหญ่เกินพี่น้องกู
เสื้อผ้าลูกเพิ่นนั่นแหละ
แม่นบ่ ไปเอา
ใหญ่คักขนาดพี่น้องเนี่ย
ไปเอาใส่มอเตอร์ไซค์มาเลย
พี่น้องมันไปเอาให้เนาะ
มา
ดุดน้ำมันกองใหญ่เลยเนี่ย
เสียค่าฝากเท่าไหร่เนี่ย
จากหลายหลายแสนอยู่
เออ
โอ้
ที่นอนคนน้อย
ของเล็กหน่อยดอกเขาจะว่าแบบเป็นอู้เป็นหยังเลยเนี่ยเพราะว่าเป็นอู้เล็กหน่อย
อู้เป็น
อู้เป็นตาหักอะดิวเนี่ย
โอ้ยนี่พี่น้อง
ที่นอน
โอ้
ว้าสมาไหนที่นอน
ว่าสายปานคือว่านี่แท้
ปานมีมุงพ่อ
คิงนอนหวะโทรหาไผอภัยโทรหาไผ
เด้อ
โอ้มงตัวนี้
มุกเนาะเออ
มาแล้วว่ามันต้องเป็น
เอาไปลองนอนได้เด้อ ไปลองนอนได้เด้อเอาเบิ่งชุดกันเบิ่งชุดกัน
ป้า
อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง
คือหลายเถอะเนาะป้าที่โต
เครื่องเล็กน้อย
มีสูตรยิงสับมือกับสตีนนะเนี่ย
เอาเบิ่งเอาออกจากกล่องเบิ่งค่ะ ออกจากกล่องเนาะ
เอามาจากเอาเอง
คิดว่าแบบเป็นแนวกังแนวเงี้ย
โอ้ลูกลูกลูกเอา
แนว
ที่ว่าจะเป็นโดดเป็นอะไร
เอาพี่เอาพี่ เอาหมอนน้องเอาขึ้นมา
เอาเบิ่ง เอาไปนอนเบิ่งเลย
เอาเนาะ
ไปเลาะ
เนาะเนาะเนาะ
ตุ้มมีอย่างโอ้ผาออม ผู้ผาออมกับบักหลายๆมันเนาะ
ขอบใจ
จะได้สุด
เออมันได้อยู่
ขอบคุณในรายเด้อเนาะ
ของมีแต่ของไทย
นี่
อ้อม
ของฝากจาก FC ฝั่งไทยฝากมาให้น้องสายป่า
สำคัญหนัก
ของใหม่เลยปะเนี่ย
มียังว่าอยู่จับ
เป็นตาป้า
โอ้
เป็นตะเพงแท้
ชุดเนาะจะก็งามเลย
ใส่ได้หลายหลายเทื่อได้นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ไพ่เกิดมาใหม่ก็เอาไปให้ใส่ต่อ
สมมติเป็นตะเพงแต่มึงเนี่ย
โอ้หมงตัวนึงเก่าเด้อเนี่ยมันเนาะ
เออนะ
ค่ะ
เอานอนเบิ่งเหรอ
มานอนมั้งค่ะ
เห็ดแนว
ผักแต่ก็ง่ายอำผมเนาะสีสดใส
ผู้ใดเกิดใหม่เอาไปให้ใส่ต่ออีกนะ ผู้บักหลายๆมันสุดป้าที่ต้น
ดูมึงมาได้สุกเลย
ไป
รู้สึกว่าจะประกอบบ่ถือสูตรได้ดิ มันบ่แม่นเลยนี่
ลูกต่อไปเป็นผู้ชายใช่ไหมนี่ถือไม่อีก มันน้ำเคียง
เออลองนอนที่นอนใหม่เฮ้ย
เอามาจะนอนไหมเบิ้ง
ที่นอนใหม่นะจะเป็นเนี่ยนี่ละมั้งแม่นบ่ ไปเฮ็ดบ่ถือกันเด้อหมกเอาออกก่อนเนาะหมกเนาะ เย่เย่
มีหมอนมันอยู่ต่อเนาะ
เอาออกติ
บ่มี
เดมอนมันผุดน้ำน้ำพิงผุด
ออกที่นอนเก่า
เอาบ่
ไม่ทิ้งออกได้ล่ะ
บ่เลยว่าบ่มีบ่ได้เทน้ำคิงเอาไปเลย
เอาว่าผีของเขาเอามาเนาะมอนน้ำเนาะ
น้ำพิงเอาหมอนมาให้น้องละ
คิงเอ้ยเอาหมอนมาลูกมา
หนาวจังเลย
เอามอนมาให้เนาะ
หมอนมาให้น้องเร็ว
เออนี่เว้ยเออนี่ตัวนี้มันนกมอนดะ
แอะแอะแอะ
เออมันอันนั้นเป็นมอนอันนั้น
เออ
แปลงหัว
เออโอ้
เอ้า
ทางใด
ทางนี้
โอ้
แม่นบอกวะ แม่นเลยเนาะ
แม่น
เอาเบิ้ง
บ่
เขาต้องเอา
สุด
เอา
ผ่า
FC คือกันบ่นี่กับสุด FC บ่นี่
นี่เอามาอยู่ตรงนี้โลด
อืม ของป่า
เออ
ได้
โอ้ยคือเป็นตาหักใช่ปะ
โอ้
โอ้ย
ได้ที่นอนใหม่
เบิ่งก่อน
เออ
ปาน
ตอนน้องน้ำคิงออกคือบ่มีที่นอนแนวนี้หวะน้องน้ำคิงฮะสวัสดีก่อนนะ
เตาป่าน สวัสดี
คิง
สวัสดี
นุ่งแต่ผ้าอ้อมขี่เป็ด
โมเมนต์มันต่อกันบ่
เป็ดขี่เป็ด
ฮะ
เออเนาะสบายเนาะอันนี้เนาะ
แก แกขี่บุกเป็นยัง
แน่นี่แหละเพื่ออันนั้นเด็กน้อยพริกบ่ให้ตก
เอา
อ้าว
ยืนดีๆที่ไหน ได้วัด
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากของมาให้เด้อ
ปูเสานี่
ของไทยเนาะแนวนี้
ควันหลายพี่น้องเอ้ย
เปิดจังไหนเนาะ
ควันไฟ
จังไหน
เห็นแต่อยู่ในหนังบัดในกุลาอีก
น้ำขี้จับ
โอ้ยเห็นเป็นแสดงหนัง
เราโทรมาอยู่เนาะวงเว้นนี่เพิ่นเราฝากตั้งแต่วัน
เออเด็กเลย
จันทร์ผู้
แสดงหนัง
ฝากแบบสานะมาหอสา เราบอกว่ามันสิมาหอสีอาทิตย์หนึ่ง
เอ้า เนาะ
เราก็ทักมาถาม
เอาหมุกนี่ให้ใส่เป็นใส่ดู ใส่บ่เป็น
ของใหม่เลยตัวนี้ค่ะ
บ่เฮ็ดนะเฮ้ยเฮ็ดไห้ๆเป็นหยัง
โอ้ยเด็กหน่อยซุ่มนี่
เสื้อผ้านี่เป็นของอันนะ ใส่บ้างไหม
มันจะหายใช่ไหมตีหายอยู่นี่วะ
บ่แม่น
อ่างร่องกลางมุ้งมั้งฮะ
จะเฝ้าหาย
เออเนาะมันจังสิหมด ยุ่งบ่เข้า
หัดติมัน
ใช่
เตะ
หัดใช่เออ
ไอ้เก่งแท้ มาเอาผิว เร็ว
โอ้
มาเอาผิวเร็ว
แม่เอากระบุง
เฮ้ยเฮ็ดว่าหันจะเฮ็ดเป็น
เอาตะลุมหัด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 
นี่เออเป็นหมู
เออ
หัดให้มันเข่งๆมันจัง
เดี๋ยวมันกันหัดไป ดู
เออ
จะเป็นห่อ
เออ
เออ
เอาคือบามาท่านมาทางหัว
สวยงามพระรามแปด
ทางไหนทางหัว
นี่แถวบางลบ
เดี๋ยวเบื่อมันตั้งตัว
เออมันจังบัง เออ ไอ้ย่า ตอกอันนี้เลยนะ
คัก บ่ต้องกางมุ้ง
เดี๋ยวว่าเขาสิโอ้เขาเปิดได้
สบายบัด
ตัวนี้เขาเปิดได้ เปิดฝาออกได้ทุกคนถ้าเราอยากเอาอันนี้ใส่
สายป่านนะ
เปิดออกก็ได้ มันร้อนฮะ
สายป่านนะ
บ่นะมันบ่ได้เหาะดอกลงอยู่
มันล่มอยู่
อ๋อ
สายแปด
มันเฮาจะเอาออกเฮากะ
เอาไปให้ป้าแล้วเบิ่ง
แม่นบ่
ไปเฮ็ดจังซี่
แม่นบ่แม่
เอาไปให้ป้าแล้วเบิ่ง
อันนี้คือผ้าอ้อม แล้วก็ชุดเสื้อผ้า
เอาไป
ได้ที่วัด
อ่ะเดี๋ยวเบิ่ง
ลายดีเนาะ มีแต่เสื้อผ้าร้านเราได้นี่
คุ้มแล้วคุ้มจนใหญ่แล้วมันใหญ่เลยจะใส่ได้เนาะ
จนใหญ่เลยได้นี่
เออ
จนหอดใหญ่
ได้เป็นปีผู้ละค่ะเออ
ต้องซื้อเลย เสื้อกระตกกระต้องมีเบิร์ดเลย
ตอนน้องน้ำคิงออกหัน
เสียเป็นเนาะ
หาเสือสิใส่กับบ่มีพี่น้อง
ใจปาดดีเนาะ
เฮาเพิ่นบ่ทันหูจักเนาะเพิ่นหูจักเพิ่นก็ให้
ดี เออไม่ได้เสือใส่ง่ายแต่ว่า
อะไรของกูเนี่ย
หอม
ใส่ได้เลยว่าอันนี้มันหอม
นะหอม
โอ้หอมบ่หอม โอ้หอมกว่าของเฮาโต
แต่กับปั้นเนาะ
ใส่ได้เลยนะ
เนี่ยอันนี้ค่ะเป็นปีผู้ใดนี่ค่ะ
เนาะ
แม่นละ
แบบโต โตเขาซื้อยูวีซีเนาะ
แม่
มีแต่ตรงงาม
โอ้ยหุ่นซ้ำที่ใส่ สายป่าน
ใส่
คงมือกระสาเป็นตะเพ
ลูกว่าให้ซื้ออีหยังซื้อนางปลานี่
ปลานี้
เออปลานี่ท้องทางโค้ง ซื้อของลูกเนื้อตัวนี้ใช้ปลานั้นบอก
เพิ่นได้ซื้อคือหยังนี่หมวกกับเบิ่งแม่
ได้ซื้อ
ซ้ำสิใส่นะหมวกกันนะ
ซื้อด้านลูกซื้อนางปลานี่เด้อ
ใจเด้อ
สายป่านน่ะเอิ้นน้ำข่อย
ขอบใจแท้
พวกเขาลง
มันชื่อสายป่านใช่บ่
รอนตั้งให้
ชื่อมันเป็นตาหักเจดิ สายป่านสายป่าน
สายป่านนั่นเด้ข่อยตั้งหายเนาะเพราะว่าข่อยลงคลิปก่อนหมู่เลย
แม่นบ่
เออ
เฮ้ยขอยยังลงก่อนเจ้า
โอ้เขาลงคลิปก่อนจ้ะ
ขอยลงก่อนเจ้า
ก่อนแต่ว่าจะว่าได้ตั้งชื่อเนาะ
เออชื่อก็
ตั้งชื่อร้านไว้ ตัวนี้กางเกงอันนี้
นี่ตัวนี้กางเกงนี่ก็ลายเป็นลาย
ซ้ำสิใส่
เออตัวนั้นมันใหญ่กะเด็กป้าบะ
ซ้ำสิชักว่าซั่นซะ
คอยหาเป็นคนที่แบบว่า
เพราะว่าเด็กน้อยมัน
เด็กน้อย
ใส่ข้าวเดียวกัน
มันเป็นตะแพ
ขี่กันเหี่ยว
โอ้เห็นแต่มันก็เป็นตะแพตะแพ ทับไว้เดือกไว้ โอ้
แต่งามเลย
อันนี้สุดอันนี้ชอบ
สุดไทย
ถ่ายน้อย
เออ
ตัวนี้ก็งาม
เออ
ตัวงาม ได้แบบนี้
ทำตัวจริงกันยังมี ตัวใหม่ก็มีได้ตัวใหม่ๆ
บ่แม่นงัวเขามาบ่
ข่อยหันดักโซ่
ว่าไปกินหมักถั่วบ่
ได้สีสบายเป็นตะแคง
โอ้ย
อืมให้เลย
ให้เลยเฮ้ย
โอ้ขวัญเลย
อุ้ยอันนี้เห็นเป็นตาหากพอดีเลย พอดีเลย
ตัวนี้พอดี
ตัวนี้ก็พอดี
พอดีก็เรียกออกไปพอได้ใส่ปี
จริงๆสบายดีนั่นน่ะ คิงเอ้ย
นี่ตัวนี้มันใส่ง่าย
สบายดีกันน่ะ
เอาออกแล้วก็ใส่
ตัวนี้พอดี
อ่ะใส่ดอกใหญ่ใส่ดอกใส่บ่ได้ดอก
เอาแบบว่าใหญ่ ตัวนี้ก็ใส่ได้ดอกได้นี่เนาะ
ได้เดียวเลยนะ เออใส่ แล้วก็จะอะไร
แต่ว่ามันใส่กี่ชิ้นเดียวเนี่ยเนาะ
ไว้
ฮะ
ตัวนี้ค่ะ จับอีกที
อยู่หันแดอยู่ในกดดินซักตู้ ดินซักตู้หันแด ว่ากระด้าง
อ่ะอีกไปเลย ส่งไป
โอ้ยยังโคตร
ฮัลโหล
โคตรออกครับว่าอีกไปเลย
บักตุ้ยอยู่หันบ่
โอ้ยกินนมจูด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 
นมแม่มากมาบ่ค่อยหลายพี่น้อง ก็เลยให้กินนมอันนี้ก็น้อย
เรื่องบักซุก
ออกแล้ว ลายปุ๊
น้ำไทย
ค่อยนี่
นี่ก็เป็นคืนที่6เนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นนะจะเป็นคืนสุดท้ายเนาะ
อื่นเป็นคืน
ก็อยากเฮ็ดมันใส่สุดดีที่สุดเลย
เออเงี้ย
เป็นตะแพงอีนี้
เออ
เออเพราะว่าใส่
บ่ทงยาอัน
ติดสองขีด
กูใส่ในตาคัน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งเสื้อผ้ามาให้เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ใจได้เด้อ
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ดีใจได้เนาะ
ดีใจดีใจ
สอนยังงะ
ยังสอบอยู่
มียิ่งว่านะ